สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Crypto Clinic นะคะ วันนี้นะคะกวางก็จะพาเพื่อนไปขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่เรามีอยู่ใน BinanceTH กันค่ะ เดี๋ยววิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ค่ะ โอเคขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆที่มีแอป BinanceTH อยู่แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูที่กระเป๋าเงินของเราได้เลยนะคะ ว่ามีตัวไหนที่เราอยากจะทำการขายออกบ้าง ตัวไหนที่เรารู้สึกว่าได้กำไรและเราก็ขายเป็น USDT ได้นะคะ สมมุติกวางจะขายเจ้า Doge แล้วกันนะคะ ตัวนี้เราก็ไปที่ตลาดค่ะ กดที่ตลาด แล้วก็ search ชื่อเหรียญได้เลยนะคะ Doge ทับ USDT ก็เป็นราคา Doge แบบดอลลาร์นะคะ ก็ราคา ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะกวางก็ขาย อ่า ก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Market ก็คือราคาตลาดตอนนี้เลย เราก็เลื่อนแถบขายหมดเลยก็ได้ หรือว่าเราจะขายจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เราก็พิมพ์ไปได้เช่นเดียวกัน ก็กดขายได้เลยค่ะ ขาย Doge เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เขาก็จะขึ้นมาแล้วว่าเราได้ทำการขาย Doge นะคะ ราคานี้จำนวนเท่านี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปด ดอลอ่า เสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นว่าเราอะค่ะ ขาย Doge Doge ก็จะหายไปแล้ว พอเราดูในกระเป๋าเงินนะคะ อ่า USDT เราก็จะเพิ่มมาค่ะ เรียบร้อยวิธีการขายก็ง่ายมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามกันได้ไม่ยากนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มี BinanceTH นะคะ ก็สามารถใช้เล็บลิงก์กวางข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกัน โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย วันนี้
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้